วัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านสร้างสไลด์นะครับ โดยใช้ Gemini นะครับ ให้เข้า Google ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ล็อกอินบัญชี Google ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นไปที่ เก้า ปุ่มนะครับ แล้วเลื่อนลงมาหาแอปตรงนี้นะครับ ชื่อว่า Gemini นะครับ คลิกไปเลยนะครับ นี่ก็เป็น เอ ไอ ของ Google นะครับอ่าแล้วก็ไปที่เครื่องมือนะครับ จากนั้นแล้วให้ไปเลือกคำว่า Canvas ตรงนี้นะครับ Canvas เสร็จแล้วนะครับ ให้พิมพ์ prompt ลงไปนะครับ prompt นะครับเข้าไปว่าช่วยสร้างสไลด์เรื่องภาวะโลกร้อนสำหรับนักเรียนชั้นป .หก นะครับ ให้ระบุลำดับชั้นไปเลยนะครับ จะได้ภาพสไลด์ที่เป็นภาพการ์ตูนอะไรต่างๆมานะครับ จากนั้นแล้วนะครับกดส่งนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ระบบได้ทำการสร้างนะครับสไลด์ให้นะครับ เห็นนะครับ เห็นไหมครับ ระบบก็ทำการสร้างเมื่อกี้ลองจับเวลาดูนะครับ ประมาณนาทีกว่าๆนะครับเก็บสองนาทีนะครับ ก็จะได้สไลด์ออกมานะครับ ก็จะมีการประมวลผลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะระบบก็จะสร้างสไลด์ไว้หน้านี้นะครับนะเมื่อกี้เป็นการประมวลผลนะครับ ก็จะประมาณสักนาทีกว่านะครับ แล้วก็ทำการสร้างสไลด์นะครับ เกี่ยวกับภาวะโลกร้อนสำหรับป .หก ครับอ่ามาแล้วนะครับ ภาวะโลกร้อนสไลด์นะครับ ได้ทั้งหมด สิบสาม สไลด์นะครับ แล้วก็พรีวิวดูได้เห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นสไลด์ที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้นะครับนะครับอ่ามีข้อมูลต่างๆนะครับที่สรุปมาแล้วเป็นภาพการ์ตูนนะครับ ที่เหมาะสมสำหรับเด็กป .หก อะไรประมาณนี้นะครับอ่าฉะนั้นแล้วนะครับเราลองอ่าทำการส่งออกเป็นสไลด์นะครับ คลิกไปตรงนี้นะครับ เพื่อจะทำเป็นสไลด์นะครับ คลิกส่งออกนะครับ ระบบก็จะทำการสร้างสไลด์นะครับ สักครู่นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของไฟล์ Google Slide นะครับสักครู่เมื่อทำการสร้างสไลด์เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นเปิดสไลด์นะครับ เราก็คลิกไปที่เปิดสไลด์นะครับ จากนั้นแล้วนะครับ มันจะพาเราไปที่ Google Slide นะครับเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ แก้ไขได้เพิ่มภาพได้ ปรับตัวอักษรอะไรต่างๆได้เลยนะครับอ่านะครับ เราก็ได้สไลด์มาครับ สามารถแก้ไขได้นะครับ เพิ่มเติมปรับขนาดตัวฟอนต์นะครับหนังสือนะครับนะรูปภาพขนาดรูปภาพทำให้ใหญ่ได้นะครับ จากนั้นแล้วนะครับ เราจะโหลดเป็น PowerPoint ก็ไปแค่ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลด แล้วก็เป็นคลิกเป็น Microsoft PowerPoint นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปเลยนะครับ ระบบก็จะทำการโหลดมาเป็น PowerPoint ให้เรานะครับน่าเรียบร้อยนะครับ PowerPoint ของเรานะ นี่โหลดมาแล้วนะครับ เป็นไฟล์ PowerPoint นะครับ เราก็สามารถเข้าไปใช้งานได้นะครับ ปรับปรุงรูปภาพอะไรได้เลยนะครับเนาะอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะครับ คลิกดาวน์โหลด แล้วก็ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เลยนะครับนะโอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ